ทิ้งมา
ครับผม
ดูว่า
ดูสิครับผู้ชม
นั่นไม่สลัดนะถ้าหญ้าถูกมันกิน ก้มหัวกินอยู่ในนั้นเลยไม่เคยสลัด
ไม่ยกปากเลย
ครับ
เนี่ยผู้ชมครับ ดูไอ้ซ้ายมือตัวเล็กนะครับ ดึงสะบัดดึงสะบัดเนาะ
<laughs> นี่สะบัดจนตกมาเลยดูว่านี่ว่า
แต่นั่นแหละครับผู้ชมครับ แต่ว่าขวามือนี่กินดีมากเลยเนาะ โอ้โห มิน่าละมันถึงอ้วน
ครับ
เวลาเอาไปผูกนี่ มันกินดีไหม
ครับ
มันกินอย่างนี้ไหม
กินอย่างนี้เลยเล็มอย่างนี้เลย
เล็มไปเรื่อยๆอ๋อ
ครับเล็มไปเรื่อยๆอย่างนี้
ก็แสดงว่าถ้าเกิดว่าจะซื้อวัวต่อไปนะ ให้เดินมาดูที่มันกินก่อนเนาะ
ครับ
ถ้าตัวไหนกินสะบัดหรือว่าอะไรเราก็ไม่ควรที่จะซื้อเนาะ
ครับ
ครับผม แต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะคุณตาเนาะ
ครับ
มันก็ไม่ได้หกอะไรเนาะ
ครับเท่านี้เลยหนูไอ้ตัวแดงผมมองเห็น
อ๋อ ไอคนซื้อนะ
คนซื้อน่ะซื้อไปให้เลี้ยงน่ะซื้อที่ราคาถูกไป
อ่า อ่า
แล้วก็ไปเก็บแล้วก็ขายต่อก็ขายราคา หนักนะ
อ่า
ว่า ถ้ามันแพงก็ให้แต่อ้วนวัวมันอ้วนหน่อยก็ยังดีอันนี้มีแต่จอยๆ
ครับผม เสียชื่อหมดเนาะ
<laughs> เสียชื่อหมดไม่รู้เขาตกลงกันไงว่า
ครับผม
เขาคนเลี้ยงจะไม่เอามั่งตอนนั้นเพราะว่ามันผอมเกินไป
อ๋อ
ถ้าขนาดนี้เขาจะว่าอะไรเนาะ
ครับผม
ดีใจเหรอ
เหมือนย้อมแมวเนาะ
เราไปพบไป เอาวัวไปส่งก็เห็นวัวก็โอ้ เลี้ยงยังไงมันจะ
<laughs> อ้วน
อ้วนเนาะ
อ๋อ
ก็เลยก็คุยกันไม่รู้เขาคุยกันยังไงหรอก
ครับผม อันนี้คือที่เราได้ยินมานะ
อันนี้ผมดูกับข่าว
ดูกับ
ผมไม่กล้าติด
ครับผม เขาจะคล้องวัวทุกวันอาทิตย์
ครับ
ทำไมเป็นความเชื่อหรือว่ายังไงครับ
ขมาเคย กี่ถือนะ
อ๋อเขาถือ
ครับเขาถือแบบครบวันอาทิตย์ ก็เลยครบวันอาทิตย์กับเขาอย่างนี้
อันนี้คือประเพณีที่เราทำกันมาใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
คล้องวัวจะ
ไอ้บางคนก็ไม่เหมือนกันนะบางคนก็ วันไหนก็ได้อย่างนี้นะ
ครับผม
แต่เจ้านี่ก็ว่าวันอาทิตย์
ที่สุรินทร์เนาะแถวบ้านเราเนาะ
ครับ ครับในบ้านเรา
จะคล้องวัวทุกวันอาทิตย์
ครับทุกวันอาทิตย์
ครับผม วันอื่นไม่ได้
วันอื่นเขาเคยเอาอย่างนั้นมานะ
ครับผม เป็นสิ่งที่เขาคิดว่ามันอาจจะทำให้วัวดี
เอาเลย ครับ วัวมันดีขึ้นอย่างนี้นะให้มันปลอดภัย
ครับไม่ดื้อ ไม่ปลอดภัยเนาะ
ครับให้วัว
ครับผม
ปลอดภัยจาก อันตราย ตายายนี่นะ
ครับผม เป็นความเชื่อของแต่ละพื้นที่เนาะ
เป็นความเชื่อ ครับ
ครับผม อันนี้คือหญ้าอะไรครับคุณตานี่
อันนี้ หญ้าผสมหลายอย่างมัน ไม่ค่อยรู้จักชื่อหรอก
<laughs> แต่ว่ามันกินได้นะ
ครับกินได้
โอ้ มันหิวมากเลยนะคุณตานี่
หิว นี่มันใจไอ้นี่ให้กิน
อ๋อ
ก็มัน น้ำมันท่วมเนาะไปปลูกไอ้ตรง ที่มีน้ำมันก็กินได้
นิดหน่อย
นิดหน่อยแค่ยอดมันเอง
ครับผม แสดงว่าที่ผ่านมานี่ฝนตกหนัก
ครับ
น้ำท่วมบริเวณที่ผูกวัวเนาะ
ผม
ครับผม แต่ว่าคุณตาก็ยังเอาวัวออกข้างนอกทุกวัน
ครับเอาออก
ทำไมต้องเอาออกทุกวันครับคุณตา
มันมีเนินอยู่ที่ ถ้าไว้นี่มันคอกมันขี้เหร่นี่ผมเมื่อวาน
อืม
เมื่อวานก่อนนะผมเอาขี้ออกมากองไว้นี่
อ๋อ
ที่มันแฉะ มันแฉะทีนี้มันนอนไม่ได้สงสารมัน
ครับผม
เลย เอา
ขี้วัวออก
ขี้ออกครับ
ครับผมแสดงว่าถ้าคอกวัวแฉะๆนี่ส่งผลเสียกับวัวมาก
ครับ มัน กลัวมันเป็นไอ้โรคเท้าเปื่อยด้วยนะ
อ๋ออาจมีส่วนเป็นไปได้เลยใช่ไหมครับ
ครับ มันแฉะเกินไป
แสดงว่าวัวของคุณตานี่เคยเป็นมาก่อนไหมโรคปากเปื่อยเท้าเปื่อยเนี่ย
ไม่เคยเป็นเพราะฉีดยาทุก6 เดือนครับ
อ๋อเราฉีดวัคซีน
ครับฉีดวัคซีน
ครับผมแล้วเรา
นี่ก็ เมื่อ2 เดือนก่อนก็ฉีด
ฉีดโรคปากเปื่อยเท้าเปื่อยนะ
ครับ
ครับผมแต่ว่าเราก็ดูแลความสะอาดคอกดีนะ
ครับครับ เราก็ต้องดูช่วยดูแลไป
ครับผม
ตาม
หญ้ากับฟางเนาะ
ครับ
มีหัวอาหารมีรำบ้างไหมครับคุณตา
ไม่มีครับไม่เคยให้กินเลย มันไม่มีเงินซื้อ
อืม ไม่มีเงินซื้อ
ครับ
หญ้ากับฟางผมว่าโอเคแล้วนะ
เลี้ยงมันธรรมดานี่เลยให้จะมีหญ้าให้มันกินครับ
ครับผม
หญ้าก็ถ้ามีถ้าหน้าเกี่ยวข้าวก็มีฟางให้มันกินก็ เอาแค่นั้นเลย
อืม อันนี้เขาเรียกว่าเลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะ
ครับ
ครับผม
เราไม่มีทุนจะ ซื้อไอ้ กระดำเชื่ออะไรมาคุณมันเนาะ
ครับผม
เรามีแค่นี้ก็เอาแค่นี้มีแต่หญ้าให้มันกินก็ดี <laughs> บางคนก็ให้กินอ้วนตัวใหญ่จน ขายได้60,000
อ่า
พอ ไปเจอกันว่าโอ้ เลี้ยงวัว หมดอาทิตย์หนึ่งแล้วหมด4,000เอ้า ทำไมเขาซื้อ อาหารซื้ออะไรให้มันกินแล้วไอ้ที่
อืม
หญ้าที่เขาสับมานะไอ้ถุงละ 45 บาทนะ
ครับผม ครับผม
ว่า อาทิตย์หนึ่งหมด เป็นมันมีเขามีหลายตัวเนาะ
ครับผม
5-6 ตัวงี้มันก็เปลืองเลยเนาะ
อืมแล้วเขาบอกได้ไหมครับว่าได้กำไรไหมที่เขาทำอ่ะ
เขาก็ มันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนี่นะ
อ๋อ
แต่ถ้าวัวยิ่งลดอย่างนี้ก็ สงสัยไม่ได้อะไรหรอก
น่าจะจมทุนเนาะ ครับผม
<laughs> ตอนนั้นมันวัวมันราคาดีเนาะ
อ๋อ
ตัวเดียวขายได้60,000มันก็ดีตัววัวก็สวย
ครับผม
วัวก็ตัวใหญ่
ก็แสดงว่าถ้าเกิดว่าวัวเราอ้วนนี่มันได้ราคานะ
ครับ
ครับผม
แต่มันไม่ มันได้มันไม่เหมือนไอ้ชุดก่อนนะ
ครับผม
เนี่ย ลองให้เขามาตีวันนี้ ได้มั่ง5,000นี่6,000แค่นั้นเลยอย่างมาก
วัวของคุณตานี่นะ
ครับ คนซื้อเขามา ตี เอานะ
อืม
ถ้าเรา แต่ถ้าตอนผมขายพี่ของมันตอนลูกแรก
อืม
ขนาดนี้เลย ได้20,000
20,000
ผมขอเขา22,000ว่าโอ้ ลุง ให้ได้20,000นี่เลย
อืม
20,000
ครับผมคุณตาครับ
ครับ
วัวตัวนี้ลูกยังกินนมอยู่ไหม
ไหน
ตัวเนี้ย
มันยังไม่มีลูกที่ไหน
วัวสาวป่ะ
ครับ
โอ้
วัวสาวนี่ไอ้นี่ลูกไอ้แม่มัน
แต่ว่าวัวของคุณตาไม่ผอมเลยนะ
ครับก็ขนาดนี้เลย
อ้วนนะนี่นะคุณตาอ้วนนะ
แต่นี่บ้วนอยู่
ผมคิดว่ามันท้องนี่ซ้ำไป
บอ มันเพิ่งขวบกว่าเอง
โอ้
ครับ
แล้วทำไมมันอ้วนดีจังเลยคุณตาเป็นเพราะอะไร
มันก็โดนอย่างนี้ตั้งแต่น้อยนะ
อ๋อมันอ้วนตั้งแต่เด็กน้อยโอ้โห
ครับตั้งแต่น้อย
แสดงว่ากินดี
ตอน ครับ ทีนี้มันก็กินหญ้ามันกินไม่อะไรเหมือนเขาน่ะ
อ๋อ
มันกินอย่างนี้แหละกินไปเรื่อยๆของมัน
กินทีละนิดทีละหน่อย
ครับ ทีละนิดไปเรื่อยๆครับเล็มไปใจเย็นๆ
ใจเย็น เล็มไปเรื่อยๆกินไม่มุมมามเนาะ
ครับ ไม่มุมมาม
เออมันก็กินแปลกนะวัวตัวนี้นะ
นั่นแหละ ครับ กินอย่างนี้แหละถ้ามีหญ้าก็กินเล็มไปเรื่อยๆ
ด้วยนี้ดึงแล้วดึงอีกเนาะ
แต่นี่สลัดเดี๋ยวนี้แหละนี่สลัดดูที่สลัดทิ้งมา
อ๋อ ครับผม
ดูว่า
ดูสิครับผู้ชม
นั่นไม่สลัดนะถ้าหญ้าถูกมันกิน ก้มหัวกินอยู่ในนั้นเลยไม่เคยสลัด
ไม่ยกปากเลย
ครับ
เนี่ยผู้ชมครับดูไอ้ซ้ายมือตัวเล็กนะครับ ดึงสะบัดดึงสะบัดเนาะ
นี่สะบัดจนตกมาเลยดูว่านี่ว่า
แต่นั่นแหละครับผู้ชมครับแต่ว่าขวามือนี่กินดีมากเลยเนาะโอ้โห มิน่าละมันถึงอ้วน
ครับ
เวลาเอาไปผูกนี่มันกินดีไหม
ครับ
มันกินอย่างนี้ไหม
กินอย่างนี้แหละเล็มอย่างนี้แหละ
เล็มไปเรื่อยๆอ๋อ
ครับเล็มไปเรื่อยๆของมัน
ก็แสดงว่าถ้าเกิดว่าจะซื้อวัวต่อไปนะให้เดินมาดูที่มันกินก่อนเนาะ
ครับ
ถ้าตัวไหนกินสะบัดหรือว่าอะไรเราก็ไม่ควรที่จะซื้อเนาะ
ครับ
ครับผม แต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะคุณตาเนาะ
ครับ
มันก็ไม่ได้หกอะไรเนาะ
ครับ
ผู้ชมมาดูนะครับคุณตามาทางนี้ <laughs> ไม่มีหกนะ
ครับ
ไม่มีหกนะ
มันมีหกร้อย
ไม่มีหกนะ
ไอ้ตัวนั่นเลย เห็นมันชอบขวางลูกน้องมัน
อ๋อตัวนี้หกแล้วนะอ๋อ
<laughs>
<laughs> แปลกนะคุณตาเนาะ
ครับ
เออวัวกินดีนะ ไม่น่าละมันถึงอ้วนเนาะ
ครับ
ไม่มีรำไม่มีหัวหัน
ไม่มีครับ ไม่เคยซื้อให้กินเลย
คิดว่าเราทำถูกไหมที่เราไม่ซื้อพวกนี้
นี่แต่ ครับ ทำถูกแล้วเพราะว่าเราทุนถ้าเราลงทุนด้วยมันก็ หนักเข้าไปอีกเนาะเราก็ยากลำบากเลย
ครับผม อันนี้คือทีเด็ดของคอกนะผู้ชมครับอันนี้คืออะไรครับคุณตา
ไม่ได้เอา เกลือครับเกลือกรวด
เกลือกรวด น่าจะเป็นเกลือสินเทาเนาะ
ครับ
เกลือที่เราเอามาปิ้งปลาปิ้งอะไรเนาะ
ครับ
ครับผมคุณตาใช้ทำอะไรครับเกลือพวกนี้
เกลือ อันนี้ ที่ ลูกเขยของน้องเมียเขา เอามาจากบ้านเขานะ
ครับผม
ทีนี้ก็ เขาเอาพ่อเขาให้มา2 ถุงก็บอกเขาก็เลยแบ่งให้ผมถุงหนึ่งเค็มไอ้เกลือนี่มันเค็มมากเลยถ้าใส่เยอะมันเค็มเกินไป
เกลือนี่นะ
ครับ
คุณตาใส่กี่ก้อน
ก็ถ้าก้อนขนาดนี้ก็ใส่ครึ่งหนึ่งก็ครับ
ไหนไหนดูหน่อย
ครับ นี่ไอ้ตัวนี้ทางใหญ่เราก็ใส่เยอะหน่อยอันนี้ก็ใส่น้อยหน่อย
อ๋อ แค่นี้
ครับอันนี้
ใส่ทำไมคุณตา
ก็ว่า ให้มันมีอะไรนะ
เกลือแร่ แร่ธาตุ
มีแร่ธาตุแล้ว มันจะได้ไม่ไอ้ร่างตัวมันนะเขาว่ามันขาดอะไรสารอะไรของมันนี่นะ
อ๋อ
ที่มันชอบ ลุกไอ้มันล้มแล้วลุกไม่ไหวอย่างนี้นะ
ครับผม
เขาว่า ก็ว่าไปตามเขาเลยเนาะ
เขาบอกมาอย่างนี้นะ
ครับ
ถ้าเราใส่เกลือในน้ำมันจะช่วยได้
ครับ
ครับผมแต่แม่วัวตัวนี้กินไม่ค่อยสุดดีเท่าไหร่นะคุณตาเนาะ
ครับ มัน
กินสะบัดมากเลยเนาะโอ
สบายมาก
้ แปลกนะคุณตาเนาะ
ถึง ถ้าหญ้ายาวๆนะผมจะสับตัดครึ่งหนึ่งเลยเหมือนกับนี่หญ้า
หญ้าหวานหญ้าอะไรนะ
คนนี่หญ้าคนนี่แหละ
เนเปียหญ้าอะไรนะ
ครับ เนี่ยหญ้าคนที่ต่ำๆนี่นะ
ครับผม
ถ้ายาวเกินไปมันจะสลัด
นู่นคุณตานู่น
นู่นคือ
ทิ้งเลยนะ นั่นแหละผู้ชมครับนู่นสะบัดแล้วสะบัดอีก โอ้
สู้ลูกมันไม่ได้หรอกมันไม่เหมือนกับ ใส่ไม่
<laughs> กินไม่ให้กำลังใจคนเลี้ยงเลยเนาะกินไม่ดีเลย
กินไม่ดีเลย
ครับผม
มารอบเอง โอ้ยพรุ่งนี้เรียนมือถ้า ลูกอ่ะ หมดลูกมือถ้า
มดลูก
อีกก็เลยยังหนาติ
อักเสบบ่
บ้าน
อ๋อ มันอ้วนหรือเปล่ามันถึงเป็นหมันคุณตา
แต่มันก็ไม่อ้วนมันอยู่ขนาดนี้เลย
ตัวนี้เนี่ย
ครับ
อ๋อ
ขนาดนี้ไม่อ้วนหรอก
ผสมกี่ ไม่ถือว่าอ้วนเท่าไหร่เนาะ
ครับ
ผสมกี่ครั้งแล้วคุณตา
สักครั้งหนึ่งแล้วนึกว่ามันติด พอ 4-5 เดือนเอ้าไม่ติดที่ไหน เฉยๆเลยทีนี้ก็ไม่ขึ้นอีกเลย
ผสมอะไรครับคุณตา
สมสดนี่เลย
ผสมสดนะรอบแรกนะอ๋อจริงๆผสมสดรอบแรกน่าจะติดนะ
ครับ นั่นแหละน่าจะติด
ถ้าผสมเทียมเรายังว่าเราจับสัตว์ไม่แม่นเนาะ
ครับ
ครับผมแต่ถ้าผสมสดนี่มันน่าจะติดเพราะว่า
น่าจะติด
มันเป็นวัวที่มันขึ้นกันเองเนาะ
ครับ
ราคาถูกคิดว่าจะทำให้เราท้อแท้ลงไหมครับคุณตา
ไม่ท้อแท้เราเพราะเราเคยเลี้ยงมาแล้วก็เราก็ต้องเลี้ยงต่อนะ มันถ้าเรามาทิ้งไปเราก็ไม่มีอะไรจะทำเนาะ มันเราอายุขนาดนี้แล้วก็ เลี้ยงอย่างนี้แหละพอให้มันได้กิน
ครับผม
ถึงจะถูกหน่อยก็ มันก็ยังดีกว่าเราอยู่ไม่ได้ทำอะไรเลย ก็เหมือนกับคนอื่นๆเขาก็เหมือนกันนั่น รอแต่ราคามันนั่นเลย
ครับผม
เพื่อนายกใหม่ได้ราคาดีหรือเปล่า
<laughs> หรือเปล่าเนาะ
<laughs> นะครับ <laughs> ก็ดู
คอยดูเนาะ
ครับ
แต่ที่แน่ๆยังไม่มีใครพูดถึงเลยนะ
ครับ
ยังไม่เคยได้ยินเนาะ
ก็ขนาดภาคใต้เขาซื้อเป็น ที่ ตอนนั้นผมดูข่าวว่าที่ซื้อไปให้เป็นหลายๆตัวนะเป็นฝูงอ่ะ
ครับผม
จนเขาว่าโอ้เอาแต่วัว พร้อมๆมาขายให้ก็มาให้
อืม
แบบเลี้ยงแล้วก็ค่อยขายส่ง
ครับผม
เป็นทุนนะ
อ่า
ก็จริงๆเอาแต่วัวพร้อมๆพร้อมเท่านี้เลยหนึ่งไอ้ตัวแดงผมมองเลย
อ๋อไอคนซื้อนะ
คนซื้อน่ะซื้อไปให้เลี้ยงน่ะซื้อในราคาถูกๆไป
อ่า อ่า
แล้วก็ไปเก็บแล้วก็ขายต่อก็ขายราคา หนักนะ
อ่า
ว่า ถ้ามันแพงก็ให้แต่วัวมันอ้วนหน่อยก็ยังดีอันนี้มีแต่จอย <laughs> เสียชื่อหมดไม่รู้เขาตกลงกันไงว่า
ครับผม อืมเสียชื่อหมดเนาะ ครับผม
เขาคนเลี้ยงจะไม่เอามั่งตอนนั้นเพราะว่ามันผอมเกินไป
อ๋อ
ถ้าขนาดนี้เขาจะว่าอะไรเนาะ
ครับผม
ดีใจเหรอ
เหมือนย้อมแมวเนาะ
เราไปพบไป เอาวัวไปส่งเขาเห็นวัวก็โอ้ เลี้ยงยังไงมันจะ
<laughs> อ้วน
อ้วนเนาะ
อ๋อ
ก็เลยก็คุยกันไม่รู้เขาคุยกันยังไงหรอก
ครับผม อันนี้คือที่เราได้ยินมานะ
อันนี้ผมดูกับข่าวเลย
ดูกับข่าวได้ยินกับตาเลยนะ
ได้เห็นกับตาเลยจนว่าโอ้ ตอนนั้นตา อะไรที่เป็น เกษตรนะตอนนั้น
<laughs> ครับผม
รัฐมนตรีเกษตร
อ๋อ
อะไรเขาไปรับครับ ให้ไปส่งให้ คนภาคใต้นี่
ครับผม
รู้สึกว่านครศรีธรรมราชหรือสุราษฎร์นี่เลย
อืม
เขาอยากเลี้ยงวัวเป็นเพราะทางนู้นเขาเลี้ยงวัวเนาะเขาเลี้ยงเป็นฝูงเลย
ครับผม ครับผม
ครับ